สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกหนึ่ง อี พี นะคะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่แปดแล้วนะคะสำหรับร้านนัดนะคะพี่นัดพระเครื่องนะ แอดไลน์ได้เลยค่ะ ศูนย์หกสอง หกหนึ่งเจ็ด สองหกศูนย์เก้า นะคะพี่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้แม่ค้าด้วยนะคะ เพราะเวลาคลิปแจ้งเตือนลงคลิปไปค่ะ พี่ๆได้เห็นเนาะค่ะ มาชมพระพระองค์แรกเลยนะคะพี่เป็นพระพุทธชินราชค่ะ พระพุทธชินราชเนื้อขันลงหินนะคะพี่ปี สองพันห้าร้อย ค่ะพี่ ดูนะปี สองพันห้าร้อย ก้นจะเป็นแบบนี้เลยค่ะพี่ ด้านฐานใต้ฐานพัดจะเป็นแบบนี้ พี่ชมให้ชอบนะคะ ชอบแล้วถึงทักแม่ค้ามาเนาะ ด้านข้างจะเป็นประมาณนี้ ด้านหลังก็ประมาณนี้ค่ะพี่ ดูนะ นี่ค่ะ มีคำเขียนนะคะพี่ ปี สองพันห้าร้อย ค่ะพี่ จังหวัดพิษณุโลกนะคะ แม่ค้าก็อยู่พิษณุโลกค่ะพี่ มี number เนาะ พี่เห็น number ไหม number จะ หนึ่งเก้าเก้า ค่ะ สามารถถอดซุ้มได้นะคะพี่ เดี๋ยวแม่ค้าจะถอดให้ดูนะ นี่ ถอดซุ้มออกแบบนี้นะคะ มันจะแน่นนะคะพี่ ที่องค์พระจะแน่นมากเลยนี่ สามารถถอดซุ้มได้ อ้าย โทษค่ะ นี่นะคะ ถอดซุ้มได้แบบนี้นะคะพี่ พระพุทธชินราชปี สองพันห้าร้อย ต้องถอดซุ้มได้แบบนี้นะคะพี่ หน้าตักที่ ห้า นิ้วนะคะ ค่ะ ขนาดตั้งหิ้งบูชาเลยค่ะพี่ สวยงามมากค่ะพี่ เนื้อประมาณนี้เลย เป็นเนื้อมะขามเปียกอะพี่ บางคนก็เป็นเนื้อมะขามเปียกนะคะ เห็นว่าเป็นเนื้อมะขามเปียกหรือเนื้อขันลงหินก็ได้ค่ะพี่ เนาะ เนี่ยค่ะ ปี สองพันห้าร้อย นะคะพี่ สองพันห้าร้อย บาทค่ะพี่ เก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มอีกหนึ่งร้อยบาทนะคะพี่ องค์นี้ สองพันห้าร้อย บาทนะคะพี่ number สวยมากค่ะ หนึ่งเก้าเก้า นะคะ ค่ะ เก็บเงินปลายทางเพิ่มอีกหนึ่งร้อยบาท ต่อไปมาชมเต่าค่ะพี่ เต่าหลวงปู่หลิว ค่ะ ขนาดตั้งหิ้งนะพี่ ตัวองค์ ตัวองค์พระจะอยู่ประมาณ สามจุดห้า นิ้วอะพี่ เต่าก็จะไม่ได้วัดเลยค่ะ แต่เป็นขนาดตั้งหิ้งอะค่ะ นี่ค่ะ ด้านข้างนะคะ นี่ด้านหลัง ค่ะ ด้านข้างอีกข้างหนึ่งค่ะ แล้วก็ใต้ฐานพระจะเป็นแบบนี้เลยค่ะพี่ ค่ะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะพี่ สำหรับเต่าปู่หลิวนะคะ ค่าจัดส่งก็อยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทค่ะพี่ ระบบโอนเงินนะคะ เราไม่ได้เก็บค่าจัดส่งค่ะพี่ เราส่งให้ฟรีนะคะพี่ สำหรับพี่ท่านใดโอนตังนะคะพี่ ถ้าเกิดเป็นระบบเก็บเงินปลายทางก็บวกเพิ่มอีก หนึ่งร้อย บาท เต่าปู่หลิวนะคะพี่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ มาดูกุมารนะคะพี่ กุมาร น้องกุมารน่ารักเชียว พี่ดูนะคะพี่ เก่าๆแบบนี้เลยค่ะ เก้าร้อย บาทนะคะพี่ กุมารสภาพใช้มานะคะพี่ แต่ไม่ทราบที่ว่าเป็นของที่ไหน เก้าร้อย บาทค่ะพี่ ดูนะคะ ดูด้านใต้ฐานของกุมารเนาะ ประมาณนี้นะคะพี่ ค่ะ เก้าร้อย บาท ค่าจัดส่งกุมารนะคะ หนึ่งร้อย บาทเช่นกันค่ะ เพราะต้องแพ็คอย่างดีนะพี่ กลัวแตกค่ะพี่ขา ค่ะ ต่อมามาดูกุมารองค์เล็กนะคะพี่ ค่ะ มีทั้งกางเกงเขียวและกางเกงแดงเลย น้องสององค์นะพี่ น่ารักเชียว องค์ละหกร้อยบาทค่ะพี่ เดี๋ยวดูองค์เขียวก่อน องค์เขียวก่อนนะคะ นี่ค่ะ องค์เขียวก่อนเนาะนี่น่ารักแบบนี้เลยดวงตาแจ่มใสเลยค่ะพี่นี่นะคะค่ะ เป็นกุมารนะพี่นี่ค่ะหกร้อยบาทนะคะพี่ค่าจัดส่งห้าสิบบาทค่ะสำหรับองค์เล็กขนาดนี้นะนี่เป็นกางเกงเขียวนะคะพี่ค่ะต่อไปมาดูน้องกุมารกางเกงแดงกันพี่แม่ค้าก็เรียกไม่ถูกเลยเรียกแบบนี้แหละ <laughs> เรียกตามถนัดนะคะค่ะกางเกงแดงค่ะพี่อ่าน่ารักแบบนี้นะคะหกร้อยบาทเช่นกันค่ะพี่นี่นะคะหมุนให้ดูเนาะค่ะนี่นะคะนี่เป็นใต้ฐานค่ะนี่ค่ะหกร้อยบาทนะคะพี่ค่าจัดส่งห้าสิบบาทเช่นกันค่ะ อ่ามาชมแม่ชีบุญเรือนนะคะพี่แม่ชีบุญเรือนค่ะ นี่ค่ะ แม่ชีบุญเรือนนะคะพี่ อ่า องค์สีนี้จ้ะพี่แม่ชีบุญเรือนองค์นั้น อี พี นั้นปิดไปแล้วนะคะพี่ขานี่ได้มาใหม่เนาะนี่แม่ชีบุญเรือนนะพี่ท่านใดชอบทักมาปิดกับแม่ค้าได้เลยค่ะแม่ชีบุญเรือนเปิดที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นเองค่ะ หนึ่งพันสองร้อย บาทเนาะ อี พี นี้ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะพี่สำหรับ อี พี ที่แปดนี่ค่ะ นี่นะคะพี่แม่ชีบุญเรือนนะค่ะแม่ชีบุญเรือนจะเป็นเนื้อเรซิ่งนะคะพี่ขาตามหลักของแม่ชีเขาจะเป็นเนื้อเรซิ่งค่ะพี่ดูใต้ฐานของแม่ชีนะมีมียันอย่างนี้ค่ะพี่ ยันแบบนี้เลยจ้ะ พี่ท่านใดชอบนะคะทักมาปิดกับแม่ค้าได้ค่ะแอดไลน์ไม่เป็นไม่เป็นไรนะคะโทรมาเดี๋ยวแม่ค้าจะบอกให้นะต่อไปนะคะพี่มาชม งั่งค่ะงั่งเกตคดนี่ออกเนื้อสำริด งั่งเกตคดนะคะพี่เนื้อสำริด งั่งเกตคดเนื้อสำริดค่ะ นี่ค่ะ ชมดูนะคะพี่อ่ารอบๆนะ หกร้อยบาทค่ะพี่หกร้อยบาทนะคะพี่ค่าจัดส่งปลายทางห้าสิบบาทเช่นกันค่ะนี่เป็นก้นดินไทยนะคะพี่ใต้ฐานก้นจะเป็นก้นดินไทยโทษนะคะแม่ค้าปรับกล้องนิดนี่ค่ะเห็นใช่ไหมคะขอโทษค่ะเป็นก้นดินไทยแบบนี้เลยนะคะพี่ค่ะนี่ค่ะสำหรับงั่งนะคะหกร้อยบาทค่ะ ค่ะต่อไปมามาชมพังนี้นะคะพี่เป็นหน้าฤาษีค่ะพี่หน้าฤาษีหลวงปู่บุญค่ะพี่หกร้อยบาทเช่นกันนะคะพี่นี่ค่ะเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่หกร้อยบาทเช่นกันค่ะค่าจัดส่งที่ห้าสิบบาทนะคะพี่เก่าๆเลี่ยมมาแบบนี้เลยค่ะพี่พร้อมใช้เลยนะคะพี่ค่ะ ขึ้นคอได้เลยฤาษีนะคะขึ้นคอได้เลยต่อไปมาดูน้ำเต้าพี่ค่ะน้ำเต้า นี่น้ำเต้าน้ำเต้าหลวงปู่สดนะคะพี่วัดปากน้ำ นี่ค่ะดูนะคะข้างในนะคะพี่ใช้กล้องส่องเข้าไปจะเห็นรูปหลวงปู่สดอยู่ข้างในค่ะพี่นี่ค่ะแบบนี้เลยหกร้อยบาทนะคะพี่ค่าจัดส่งไปทางที่ ห้าสิบบาทเช่นกันค่ะถ้าโอนเงินสดนะคะพี่ไม่คิดค่าบริการจัดส่งนะคะนี่ค่ะ เอากล้องส่องเข้าไปนะคะพี่จะเห็นเป็นรูปหลวงปู่สดข้างในค่ะพี่มีรูปภาพแน่นอนค่ะหกร้อยบาทนะคะพี่ค่ะต่อไป มาดูเหรียญ ค่ะพี่เหรียญหลวงพ่อไปนะคะพี่ค่ะนี่ สวยๆแบบนี้เลยค่ะหกร้อยบาทนะคะพี่หกร้อยบาทค่ะ ภาพชัดไหมคะนี่หกร้อยบาทนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อไปค่ะ เหรียญหลวงพ่อไปนะคะพี่หกร้อยบาทเท่านั้นเองค่ะค่าจัดส่งห้าสิบบาทนะคะ ค่ะอุ๊ยโทษทีค่ะต่อไปเป็นหลวงปู่ศุขค่ะพี่หลวงปู่ศุข เหรียญหล่อโบราณหลวงปู่ศุข <chuckles> เหรียญหล่อโบราณหลวงปู่ศุขนะคะโทษทีค่ะแม่ค้ามือไม่นิ่งเลยเนี่ยเหรียญหล่อโบราณหลวงปู่ศุขนะคะพี่หกร้อยบาทเช่นกันค่ะพี่ดูนะชมดูค่ะข้างหลังจะประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะพี่ชัดไหมนี่นะคะ ค่ะด้านข้าง เหรียญจะเล็กๆหน่อยอะค่ะพี่นะนี่ค่ะ เห็นชัดไหมคะนี่เดี๋ยวแม่ค้าจับให้ใหม่นะนี่ค่ะ นี่ค่ะพี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ ชัดๆแบบนี้เลยเหรียญหล่อโบราณหลวงปู่ศุขนะคะพี่หกร้อยบาทเช่นกันค่ะหกร้อยบาทนะคะพี่ค่ะค่าจัดส่งห้าสิบบาทเนาะจ้าต่อไปมาดูบุหนังค่ะบุหนังอยุธยาค่ะ บุหนังอยุธยาเนื้อชินเงินค่ะพี่นี่พี่ท่านใดอยากได้บุหนังนะทักแม่ค้าได้เลยค่ะราคาไม่แพงเลยค่ะพี่หกร้อยบาทค่ะพี่เนื้อชินเงินนะคะพี่ดูฟรีดูได้เลยนี่เป็นบุหนังอยุธยาเนื้อชินเงินนะด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะด้านหลังจะเป็นแบบนี้เลยค่ะหกร้อยบาทนะคะพี่ถ้าจะส่งไปทางอยู่ที่ห้าสิบบาทค่ะนี่บุหนังอยุธยานะคะต่อไปนะคะพี่มาดู สีผึ้งค่ะสีผึ้งนี่ปิดมาแบบนี้จะเป็นหลวงของหลวงพ่อกวยนะคะพี่นี่ชัดเจนมากเลยเห็นไหมคะจะกลับหัวให้ดูวัดโคสิทธารามนะคะพี่ นี่อำเภอสังขบุรีจังหวัดชัยนาทค่ะค่ะนี่นะคะหลวงพ่อกวยค่ะนี่ค่ะมีข้างในนะคะพี่มีพระสมเด็จ มีพระสมเด็จมีนางกวักมีตะกรุดอะค่ะพี่นี่ค่ะ คุ้มมากค่ะพี่เก้าร้อยบาทเท่านั้นเองค่ะคุ้มมากเลยนะคะสำหรับสีผึ้งนะคะค่ะเปิดราคาที่เก้าร้อยบาทค่าจัดส่งห้าสิบบาทเช่นเคยค่ะพี่ ต่อไปมาดูหลวงพ่อเนียมค่ะนี่หลวงพ่อเนียมเก่าๆแบบนี้เลยพี่ดูนะพระเก่ามาแบบนี้เลยค่ะหลวงพ่อเนียมองค์นี้นะคะพี่เก้าร้อยบาทค่ะ เก้าร้อยบาทนะคะพี่ เก้าร้อยบาทค่าจัดส่งไปทางที่ห้าสิบบาทค่ะพี่ค่ะห้าสิบบาทนะคะค่ะ ต่อไปนะคะพี่มาดูหลวงพ่อทบค่ะ หลวงพ่อทบวัดชนแดนนะคะพี่หลวงพ่อทบ ค่ะ หลวงพ่อทบนะคะพี่ชัดไหมนี่ค่ะซูมไม่ องค์จะเล็กๆหน่อยค่ะพี่มองไม่ค่อยชัดเลยนี่ค่ะ ค่ะ หลวงพ่อทบนะคะพี่ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นโดดร่มหรือเปล่าแม่ค้าไม่แน่ใจ เอ้ยหัวไม้ขีดค่ะหัวไม้ขีดขอโทษทีนะคะนี่ค่ะ นี่จะเป็นด้านหลังด้านข้างนะคะพี่นี่เป็นด้าน ก้นด้านใต้ฐานของพระนะคะพี่นี่ประมาณนี้เลย หกร้อย บาทค่ะสำหรับหลวงพ่อทบนะพี่หกร้อยบาทค่าจัดส่งห้าสิบบาทนะคะพี่ค่ะค่ะต่อไปมาดูหลวงปู่บุญค่ะเบี้ยแก้หอยหลวงปู่บุญพี่ดูนะเบี้ยแก้หอยหลวงปู่บุญค่ะข้างหลังจะมีคำว่าหมงค่ะใช่เป็นพร้อมใช้นะคะพี่นี่พร้อมใช้ได้เลยขึ้นคอได้เลยนะคะพี่ค่ะหกร้อยบาทเช่นกันค่ะค่าจัดส่งห้าสิบบาทนะคะพี่ท่านไหนสนใจพระทักแม่ค้าได้เลยนะคะศูนย์ หก สอง หก หนึ่ง เจ็ด สอง หก ศูนย์ เก้าค่ะมาชมเขี้ยวหมูตันค่ะนี่ค่ะจับเงินนะคะพี่จับเงินแบบนี้เลยนี่ค่ะเขี้ยวหมูตันนะคะจับเงินแบบนี้เลยค่ะเจ็ดร้อยบาทค่ะพี่ค่าจัดส่งปลายทางห้าสิบบาทนะคะค่าจัดส่งปลายทางห้าสิบบาทค่ะจับเงินนะคะพี่พร้อมใช้เลยค่ะต่อไปนะคะพี่มาดูพระบูหนังค่ะพี่บูหนังอยุธยานะคะพี่ค่ะอาจจะไม่เต็มองค์พระนะพี่เป็นพระใช้มาแบบนี้เขาฟินเก็บมาแบบนี้เป็นบูหนังอยุธยานะพี่นี่ค่ะนี่นะคะลงทองมาแบบนี้เลยค่ะพี่เจ็ดร้อยบาทค่ะพี่องค์นี้เจ็ดร้อยบาทนะค่าจัดส่งที่ห้าสิบบาทเช่นกันค่ะต่อไปนะคะพี่มาดูพระพระที่มีใบประกวดอะพี่พระรับประกันนะพี่พระมีใบแบบนี้ดูองค์แรกก่อนนะคะพี่เป็นหลวงปู่ทวดเบตงหลวงปู่ทวดเบตงนะคะพี่พี่ดูนะนี่พระได้มาแบบนี้เลยหลวงปู่ทวดเบตงค่ะนี่ค่ะพี่ชัดไหมนี่ค่ะหลวงปู่ทวดเบตงนะคะพี่นี่ค่ะรอบๆองค์พระจะเป็นประมาณนี้นะคะค่ะใต้ฐานใต้ฐานจะมีดัมเบอร์นะคะพี่ศูนย์สามศูนย์นะคะมองไม่ผิดนะจะเป็นศูนย์สามศูนย์นี่ค่ะพี่นี่ค่ะชัดแล้วนะดูหน้าอีกทีนึงนะคะพี่นี่ค่ะมีบัตรมาแบบนี้นะคะพี่เป็นพระกล่องพระเก็บอะค่ะพี่ได้มาแบบนี้เลยพี่ดูนะจ้ามีบัตรมารับรองแบบนี้แม่ค้าก็ไม่ทราบนะคะพี่แม่ค้าได้มาแบบนี้ค่ะ number อยู่ที่สามศูนย์สามนะคะพี่ค่ะ number สามศูนย์สามค่ะสำหรับ อี พี นี้นะคะแม่ค้าก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่ค้าด้วยนะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะพี่ค่ะแม่ค้านะคะแอดไลน์ได้เลยนะคะศูนย์ หก สอง หก หนึ่ง เจ็ด สอง หก ศูนย์ เก้าค่ะแอดไลน์ได้เลยค่ะเบอร์แม่ค้ากับเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะคะถ้าสมมุติว่าแอดไลน์ไม่เป็นก็โทรมาคุยกับแม่ค้าได้ค่ะ อี พี นี้กราบขอบพระคุณมากนะคะค่ะ